คนชอบถ่ายรูปไปถ่ายรูปกับไฟสวยๆทั่วกรุงเทพเลยค่ะ
อืมนะคะ แล้วก็อีกมากมายหลายที่นะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตกันมาฝากแล้วกันว่าที่ไหนเขาไปจัดกันตรงไหนกันบ้าง
แม่เพราะว่าปีนี้ก็ถือเป็นพิธีครั้งยิ่งใหญ่เลยพี่ตุ้ยเพราะว่าในหลวงของเรากะแปดสิบสามพรรษาแล้วปีนี้
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะอ่าที่เรื่องน่ายินดีนะคะ มาเปลี่ยน feel มาที่เรื่องของบันเทิงกันบ้าง
ค่ะ
บันเทิงบ้านเรานะคะ
ใช่
ปีนี้ต้องบอกว่ายกให้กับการที่เป็นเรื่องของสามีภรรยา
ค่ะ
อ๋อ
อืมนะคะ แล้วก็คู่แฟนนะคะ ก็อันนี้ยังไม่ถึงสามีภรรยาใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืมแดนดนัยอืมนะ
นั่นแหละที่
กับอดีตสาว
เสาเออแฟนเก่านะคะที่ชื่อ
จ้ะ
ค่ะ
ว่าก้อยเนี่ยอืมตอนนี้พี่แดนเขาบอกว่าจะฟ้องให้ถึงที่สุดเลย
เป็นไงบ้างคะตอนนี้
แม่นทนบ่ไหวแล้ว
เพราะว่า
ค่ะ
แบบตามจิกตามจีอยู่นั่นเดี๋ยวก็ออกมาพอแดดออกมาแล้วกะสาวก้อยก็ออกมาเบาเลยแดนก็
อืม
ค่ะ
ใช่
เลยโตกลับเลยว่าโรคจิต
โอ
ค่ะ
บ้าเป็นโรค้จิตอ่อนๆนะแบบว่าจี้อยู่หันลาบ่รู้จากจบจากสิ้นอย่าง
อ๋อ
เออตอนนี้ก็
ซี่
ค่ะ
ไม่กล้ากลับบ้านตัวเองเลยนะคะ ประกาศขายบ้านด้วยบอกว่าโอ้ท
นั่นค่ะ อืม
โอ้โห
นอยู่ไม่ได้แล้วกลัวนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดจะไม่ไม่ไม่พอใช่ไหมจะเอาเรื่องถึงที่สุดเลย
อ่า
โอ้โห
แดนดนัยขู่ไว้ขนาดนั้นนะคะ
อืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งโอวรุฒค่ะ
ค่ะ
เรื่องที่แบบเลิกกับภรรยาขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยไปตอนนี้ก็มีเพื่อนค่ะของแฟนของคุณโอวรุฒจะออกมาแฉว่าเหตุที่เลิกเลิกกันเนี่ยเพราะมีมือที่สามแน่นอน
ค่ะ
ใช่แล้วก็แฟนเขานี่ก็ต้องเลี้ยงลูกด้วยตนเองด้วย
ใครคะ
แม่นค่ะหอบลูกไป
ค่ะ
ค่ะ
ฮอดบ้านหาแม่ที่ระยองเลยทีเดียวนะคะโอ้
โอ้ ยเรื่องนี้ไม่ไม่น่าจะจบก่อนปีใหม่นะดูดูกันแล้ว
แม่นค่ะ
ค่ะ
พอแฉกันไม่จบไม่สิ้นสักทีนะคะอ่ะแต่ว่าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะอยากดูข่าวนะคะ
ค่ะอืม
แบบเรียกว่าจุใจนะคะ ก็สามารถปรับจูนมาเจอพวกเราได้ที่ทีพู Channel นะคะ แต่ว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆอีกแล้ว
ค่ะ
แม่นค่ะ หากอยากเบิ่งการทดลองออกอากาศฟรีนะคะ ที่มีมากกว่า สิบ ช่องค่ะ เข้าขยายเวลาสุดพิเศษเลยถึงต้นปีหน้าเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ถ้าอยากเบิ่งค่ะ
ค่ะ
จูนมาในวิธีง่ายๆแบบนี้ค่ะน้องกบ
โอ้ยง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่ท่านนะคะ ปรับจานดาวเทียมของท่านนะคะ จากตำแหน่งเดิมของท่านมาตำแหน่งใหม่ของเรานะคะ ที่ Satellite เอส ซี เอส หนึ่ง นะคะ หรือว่าชื่อเดิมนั่นเอง เอ เอ็ม ซี โฟร์ นะคะ ที่ตำแหน่ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง West ค่ะ
ค่ะนะคะวิธีปรับก็ง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่อัปเดตกล่องรับสัญญาณนะคะ ตามที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็จากนั้นค่ะก็ปรับจานดาวเทียมของท่านนะคะ หมุนตามเข็มนาฬิกา สี่ องศา ก็จะเจอกันนะคะตำแหน่ง เอส อี เอส หนึ่ง หรือว่า เอ เอ็ม ซี โฟร์ นั่นเองค่ะ
แม่ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าผู้ใดอยากรู้รายละเอียดนะคะในการปรับจานนะคะ
ค่ะ
หรือว่าสมาชิกที่อ่าเป็นหน่วยงานปรับจานนี้สามารถเข้าไปเบิ่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท tvpoolus ดอท คอม นะคะ หรือว่าติดต่อ
ค่ะ
Customer Service ได้ที่เบอร์ หนึ่ง แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง ห้า เก้า ห้า นะคะ หรือว่าผู้ใดที่บ่สะดวกในการจัดปรับจานนี่ก็มีทางแบบว่าเข้าไปเฮ็ดให้ฮอดบ้านเลยพี่ตุ้ย
ค่
อืม
โอ้โห รับรองเลยค่ะว่าต้นปีหน้านะคะ
ะ
ได้ดูจุใจมากกว่า สี่สิบ ช่องนะคะ เพราะว่าเราจะทำการแจกกล่อง ที วี Pool Satellite Box นะคะ ฟรีเลยขอย้ำเลยค่ะว่าฟรีนะคะ กล่องของเราไม่ขายนะคะ เราแจกฟรีค่ะ เพราะว่าตอนนี้ต้องระวังไว้ด้วยค่ะ เพราะว่ามีผู้ไม่ประสงค์ดีมาแอบอ้างว่าเป็นพนักงานของ
อืม
ที วี Pool ไปหลอกขายนะคะ ยังไงก็ต้องระวังกันไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ หลังจากที่ได้รับกล่องแล้วนะคะ
ค่ะ
จะมีเพียงแค่ค่ามัดจำกล่องหรือว่า deposit deposit box นะคะ เจ็ดสิบเหรียญเท่านั้น
ค่ะ
แต่ว่าท่านจะได้คืนค่ะ หลังจากที่คืนกล่องแล้วนะคะ แล้วก็ค่า activation fee ค่ะ ค่าเปิดบริการใช้กล่อง สามสิบ เหรียญเท่านั้น จ่ายเพียงแค่ครั้งเดียวค่ะ
อ่า
นะ
นะคะ มีหลายคนค่ะวิเวียน
ค่ะแม่น
ค่ะ
อืม
ค่ะมีคนถามว่าแพงหรือเปล่านะคะสำหรับใครอยากเบิ่ง รายการของพวกเรานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คิดเป็นรายปีค่ะร้อยห้าสิบเหรียญต่อปีเท่านั้นนะคะสำหรับรายเดือน
อืม
ยี่สิบ เหรียญต่อเดือนค่ะพี่ตุ๋ยอ่าพอดีนะคะ
อืม
สี่สิบ ช่องก็สิตรงส่งตรงจากประเทศไทยถึงบ้านคุณเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็ถ้าหากท่านทำการจองกล่องของทีวีพูภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานี้นะคะ ก็จะได้สิทธิ์ดูฟรี สาม เดือนเลยค่ะ แล้วก็เพราะฉะนั้นอย่ารอช้านะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามีที่นี่ที่เดียวที่เป็นประวัติการค่ะ
ค่ะ แต่ไม่ต้องเสียใจนะคะสำหรับใครที่มาสมัครหลังวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ คุณก็ยังได้รับสิทธิ์ดีๆนะคะ
ค่ะ
ในการดูฟรียาวนานถึง หนึ่ง เดือนนับจากวันที่คุณติดตั้งกล่องกับพวกเราเนี่ยแหละค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดใครนะคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าท่านเนี่ยสามารถที่จะรับชมช่องรายการนะคะ ที่เหลือกว่า สิบ ช่องนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นช่อง Basic Channel นั่นเองนะคะ รวมถึง ที จี เอ็น นะคะ ก็ยังอยู่กับท่านที่เดิมแน่นอนค่ะ พบกับพวกเราได้ที่ ที จี เอ็น นะคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ถ้าหากท่านต้องการรับสิทธิ์ในการปรับจานฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ สามารถลงทะเบียนได้ที่
ค่ะ
call center ของเราค่ะ แล้วก็แต่ว่าอาจจะต้องรอคิวนิดนึง แต่ว่าถ้าสมมติใจร้อนอะไรเงี้ยก็สามารถเรียกช่างในพื้นที่ของท่านได้นะคะ
ค่ะ
รายชื่อของช่างที่ลงทะเบียนกับเราอยู่ในเว็บไซต์อาจจะเสียค่าบริการนิดหน่อยค่ะ
ค่ะ แต่ถือว่าคุ้มกับสิ่งที่คุณจะได้รับชมนะคะสี่สิบกว่าช่องเห็นแล้วต้องบอกว่าขนลุกแทนเพราะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้
ว่าคุณได้ดูเหมือนคุณอยู่ประเทศไทยอะ
เมนค่ะส่ง
ค่ะ
ค่ะ
ตรงไปตรงนี้สดๆเลยโอ้อัปเดตอัปเดตทุกๆข้อมูลเลยค่ะนะก็เลย
อ่า ค่
ค่ะ
มั่นใจอืม
ะนะแล้วก็มีข่าวดีข่าวฝากนะคะสำหรับคนไทยที่อาศัยอยู่ในต่างแดนนะคะ
ค่ะ
ร่วมทำบุญตักบาตรลงนามถวายพระพรวัดพุทธภาวนานะคะ วันอาทิตย์ที่ ห้า ธันวาคมนะคะ เวลา สิบโมงใกล้แล้วนะคะ
โอ้มืออื่นค่ะมืออื่นอ่
อื
อ่
า
มนะคะ
า
แต่ว่าวันนี้นะเวลาของพวกเราหมดลงแล้วค่ะ
ใช่ค่ะพวกเราสี่คนต้องลาไปก่อนนะคะซีล่าค่ะ
เรียนค่ะ
ตุ๋ยค่ะ
กบค่ะ
พบกันใหม่ที่ดีที่เดิมทีพูวีคเอนวันนี้ไปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ